สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่ 868 เนาะนะครับผม66 นะครับ ประจำวันนี้วันที่ 31 มีนาคม 2564 นะครับ ก็ วันสุดท้ายของไตรมาสแรกนะฮะ ทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ มาเล่าสู่กันฟังดูนะครับ แล้วก็ ระหว่างนี้นะฮะที่เราคนเข้ามานะครับ เรามาดูเนาะว่าภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะครับ โอเคไหมนะฮะภาพและเสียงตอนนี้ ท่านใดเข้ามาแล้วทักกันหน่อยนะครับผมฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4มีท่านใดเข้ามาหรือยัง โอ้ก็มีแล้วนะฮะ17 คนแล้ว18 คนแล้วโอเค เสียงน่าจะโอเคนะครับถ้างั้นเริ่มกันเลย วันนี้ reference มาจากเล่มนี้นะตึ้งอ้าว กลับหน้ากลับหลังนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะ เอาเล่มนี้มาอ่านให้ฟังอีกนะครับโอเคเล่มนี้เนอะคู่มือตั้งครรภ์คลอดสไตล์คุณแม่ฉบับ สไตล์คุณแม่ญี่ปุ่นนะโอเคหมอเคยบรรยายเคยรีวิวเล่มนี้มาแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าหยิบมาอ่านอีกนะฮะอยู่ใกล้มือก็หยิบมาอ่านอีกก็ น่าสนใจดีนะครับหัวข้อนี้นะ สิ่งที่อยากให้สามีทำให้10อันดับแรกเนี่ยนะครับคือญี่ปุ่นเนาะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนะเนี่ยนะครับ ก็มี10ข้อเนาะ นะครับ ก็มาชวนคุยนะข้อแรกนะฮะเขาบอกว่าอยากให้สามีทำที่สุดเลยนะฮะ คือทำความสะอาดอ่างอาบน้ำว้าว น่าสนใจนะฮะ คือจริงๆไม่รู้สิในเมืองไทยไม่ค่อยมีอ่างอาบน้ำหรือเปล่านะครับหรือว่า มีแต่ว่าผู้ชายก็ทำความสะอาดอยู่แล้วไม่รู้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์อยากให้ผู้ชายทำให้เลยนะครับน่าจะเพราะว่าก้มลงไปยากอะนะเวลาทำความสะอาดอันที่สองสิ่งที่อยากให้ทำนะครับคือซื้อของโดยเฉพาะของหนักๆอันนี้น่าจะ ตรงกับ ผู้หญิงไทยนะครับเนาะก็ถือของยากนะครับอันที่3เก๋มากนะฮะ นวดขาและหลัง เฮ้ย ผมไม่แน่ใจอะว่าปกติตอนท้องอะสามีนวดขาและหลังให้คุณภรรยาหรือเปล่านะครับ หมอก็ลืมเหมือนกันเนาะลูกสาวก็8 ขวบแล้วก็ผ่านมา9 ปีแล้วเนาะเกือบ9 ปีแล้ว ตอนนั้นเรานวดให้หรือเปล่านะจำไม่ได้จริงๆนะครับ อันที่4ฮะตากผ้าที่ซักแล้ว อันที่5ให้ขับรถให้นะฮะ อันที่6ดูแลและรับส่งลูกคนโตโหอันนี้เก๋มากเลยนะครับอันนี้เรียกได้ว่าอินไซต์สุดๆนะของคุณแม่ อันที่7ล้างจานนะครับอันที่8อันนี้ คุณพ่อฟังไว้เลยนะฮะกลับบ้านให้เร็ว ลดการสังสรรค์หลังเลิกงานก็ต้องบอกงี้ในสังคมญี่ปุ่นเนาะปกติหลังจากที่ทำงานแล้วเขาก็จะปาร์ตี้นั่นแหละนะครับเฮฮาสังสรรค์ จะว่ามีลูกค้าหรือว่าไม่มีอะไรก็ตามแต่นะครับ ของไทยก็น่าจะเหมือนกันนะครับแล้วคุณภรรยาก็คงอยากให้สามีเลิกงานเร็วๆนี่แหละนะครับกลับมาดูแลกันที่บ้านนะอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อันที่9ดูดฝุ่น นะครับอันที่10เอาขยะไปทิ้งคือพออ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆเนี่ย สามีก็ทำอยู่แล้วนะ <laughs> นะหลายๆอย่างนะครับโอเคแต่บางอันเนี่ยเช่นนวดขานวดหลังเนี่ยนะสามีอาจจะไม่เคยทำให้นะครับ กลับบ้านให้เร็วเนี่ยอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้นะครับ ดูแลและรับส่งลูกคนโตอันเนี้ยนะอาจจะไม่ได้ทำให้เพราะนั้น น่าจะมาคุยกันพอคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วเนาะก็เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชายนะครับผม โอเค อีกอันหนึ่งนะฮะที่สำคัญมากๆเลยเช่นเดียวกันนะ คือคำพูดนะครับที่ห้ามพูดกับภรรยาระหว่างตั้งครรภ์นะครับระหว่างตั้งครรภ์เลยได้แก่ 1ดูไม่เป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชายเนี่ยห้ามพูดถึงรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเสียมารยาทเช่นก็เหมือนแตงโม อ้วนเหมือนวัว เหมือนนักมวยปั้มซูโม่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ไม่ควรพูดห้ามพูดเลยใช้คำว่าห้ามพูด สิ่งที่ไม่ควรพูดกับภรรยาอีกคือกังวลมากเกินไปนะครับก็ต้องบอกงี้คุณแม่ก็ต้องกังวลนั่นแหละเป็นเรื่องปกติธรรมดาเอ๊ะวันนี้ลูกดิ้นไหม ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเอ๊ะ ลูกขยับกี่ครั้งแล้วอย่างนี้เป็นต้นเอ๊ะชามือเอ๊ะปวดขาเอ๊ะนี่ท้องแข็งหรือว่าลูกดิ้นเป็นต้นนะครับ คือมันเป็นความกังวลใจอ่ะคุณสามีก็ต้องเข้าใจนะแล้วก็ต้อง ดูแลภรรยานะก็ต้องดูแลภรรยา ต่อมาฮะสิ่งที่ห้ามพูดนะขี้เกียจสันหลังยาวนะฮะการพูดคำว่ากินแล้วนอนทั้งวัน อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรทั้งวันเนี่ยเป็นการ เสียมารยาทนะต่อภรรยาที่กำลังพยายามอยู่ ก็คุณแม่กำลังแบบ ตั้งครรภ์อยู่เนาะนะครับอาการปวดขยับช้าก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ต้องพักตอนกลางวันนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกันคุณสามีไม่ควรพูดนะครับ อันที่4นะฮะไม่ควรพูดว่าสรุปคือจะพูดว่าอะไรนะครับ คือผู้ชายเนี่ยมักจะต้องการข้อสรุปที่รวบรัดและมักจะถามว่า สรุปว่าจะให้ทำอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วภรรยาเนี่ยขอแค่มีคนตั้งใจรับฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ขอให้รับฟังแค่นี้ก็สบายใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้น คุณผู้ชายนะครับก็ต้องเข้าใจคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับว่าคุณผู้หญิงอยากระบายนะสิ่งที่กังวลสิ่งที่เป็นอยู่นะครับคุณผู้ชายก็ควรจะพูดคุยนะครับด้วยการแสดงความเห็นอกเห็นใจนะครับคุณผู้หญิงกำลังตั้งครรภ์อยู่เนาะ โอเคก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนะครับในวันนี้ก็น่าสนใจมากทีเดียวเลยนะเป็นเรื่องที่มาเล่านะครับ แล้วก็มีโอกาสก็จะมาเล่าเล่มนี้ให้กันฟังอีกนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกงี้โดยส่วนตัวก็ แนะนำนะครับให้ไปซื้อเล่มนี้เถอะนะครับเล่มนี้หมอชอบมากและดีจริงๆนะครับผมโอเคนะเล่มนี้นะครับ โอเคมีท่านใดเข้ามา บ้างแล้วนะฮะ สวัสดีนะครับคุณติงเกอร์คุณธนาธรนะครับคุณลพีพันธ์ นะครับ คุณอรวรรณสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะครับ โอ้เรื่องเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่ทำให้ปอดรั่วเหรอเขาเรียกว่า catamenial pneumothorax เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังนะครับว่าคืออะไรนะโอเคนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับ โอ้คุณทิพวรรณบอกว่าท้อง8เดือนรู้สึก เหนื่อยง่วงกลางวันแปลกไหมท้องก่อนหน้าไม่เป็นไม่แปลกนะฮะท้องหลังก็อายุเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับก็ยิ่งไม่แปลกเลยนะครับง่วงได้นะจากฮอร์โมนด้วยนะครับผมฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนทำให้คน ง่วงเหงาหาวนอนมากขึ้นนะครับผม คุณนารินีสวัสดีครับ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ